สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องตอนนี้กำลังสิแกงเฮ็ดให้บ่าวตายนะเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเช้าตอนนี้ก็เป็นเที่ยงเลยพี่น้องสิบสองโมงเลยเนาะยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่บ่อยู่เฮาก็เลยสิมาแกงเฮ็ดให้เพิ่นกิน
สบายดีพี่น้อง อยู่อีกกินอีกแล้ว
คู่นี่สิ
ฝนตก
พี่น้องเลย
แกงเห็ดพี่น้องเอ้ยคู่หวานสิแกงเห็ด
ไม่ใช่เฮ็ดอยู่ไส
หานเห็นบ่หาเห็ดบ่เห็น
เดี๋ยว
<laughs> มามาไปไปเสิร์ฟเอามาสำหนึ่งหันดิ
หากระล่าง กระล่างแล้วเกี่ยม
อันนี้ก็คือเออสมผักติ๋วเขายังบ่มีบ่
เอามาข้ามใส่ก็ได้เฮา
ลืมเก็บมาให้เนาะ
โอ้ยสิถามหยังเด้
เฮาเอาเฮ็ดมาบัดลืมเก็บผักติ๋วผักหยังมาให้
แม่น
ใส่มะขามก็ได้แต่บ่แซ่บคือผักติ๋วดอก ขอครัวสงสัยกำลังหิวข้าวตาลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นมุงหลังคาเฮือนแล้วก็ขุดอันนั้นแหละ ขุดสิเทคานหาก็แล้ว
แม่
ป้า เฮ็ดเฮ็ดหามมาดูพี่น้อง
พี่น้องป้าโพดโพเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจริงๆ แล้วถ้าห้ามเฮ็ดกันกินเนี่ย
มันบ่ได้ไปเปิดกล้องหน้าของได้นี่ลืมพี่น้องเอ้ยเฮาคิดว่ากล้องเฮา <laughs> โทรศัพท์เฮามันแบบมันเซยไปเฮ็ดของหมู่มัน
ใส่ใส่ใส่ ล่างแล้วแล้วนี่ เดี๋ยวเลย เออ
ใส่เกลือบ่ของใดเจ้าบ่
แกงชุดหนึ่งแล้วก็
เอาหัวขามาล่าง
ต้องใส่ก็ได้
พวกค่ะ
สิใส่หัวข่าบ่
อ่าหัวขายืนในตู้เย็น
อุ้ย
แกงเห็ดไผสิใส่ข่า
แกงเฮ็ดจะใส่หัวข่า บ่ใส่
ไม่ใช่ปะ
บ่ใส่
โอ้ยมันก็ซ้ำต้มไก่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง <laughs> อิ๊วคู่หวานแววพี่น้องเอ้ย
แกงเฮ็ดใส่หัวข่าแต่ซ้ำต้มไก่ไปแล้ว
อุ้ยเหียนะฮะ
อ้าเสียดายเด้จะเฮ็ดเหี้ยได้เฮ้ย
อืมล่างอยู่บ่ร้อย
ปิ่นมาดูแต่ละคน ป้า
โอ้โหดูสิเฮ้ย พอละ
แน่
เออ เนี่ยให้เก็บอีกซะพอละ
ล้างเอาเด้อ พอแล้วพอแล้วไว้ให้เราหนึ่งอืม
พอแล้วบ่
ป้าพี่น้อง
มันบ่บ่พอกิน
เฮ้ย
เผื่อมันโยบอืม
พอ แต่มันเยอะเนาะ
แม่น
มาเอามาเถอะ
ใช้หมักพริกเด้ไปล้างซะก่อนนะ ใช้หมักพริกเด้
นี่
เออ
ใส่พริกแห้ง
สบายดีป่าลุง
หลานสาวพี่น้องเอ้ย หลานสาวคนงามอวบอึงเลย
สิเมื่อน้ำอย่าบ่น้ำเย็น
ใช้เมื่อได้บ่บ่าตาย เสื้อผ้าเราบ่ได้มาได้เราจากเมื่อยอีกได้นี่ แล้วเมื่อยอยู่บ่วะ
ใส่รถใส่รถใส่ร้าน
เก่ง
เอ้ย เอาล่ะ ไป
อืมก็ละตั้ม
ยังงัวมาใส่ นั่น
อันนี้เอาว่างใส่นี่ดิ
มา ลง
ถ้าแป้งนัวบ่ตามแจ่วกะ
ใส่ให้มันไหลไว้
เออเฮาก็บ่จักมักพริกเฮาก็กาบหนาๆมื้อเช้าเอาขึ้นไปตากใหม่เป็นน้ำมักพริกนี่บ่แม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้
ใส่ได้ เออเขาก็บ่ฮู้ อืม หนังลงให้เบิ่งกล้องเลยเด้อ
โอ้โก
เสียง ดังเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
หมอเฮ็ดกำลังโผดพี่น้องเอ้ย
เสียงดังโป่งๆเลยพี่น้อง ตามบ่แห้งก็บ่แหลกพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่นแล้วจ้า
ตามบ่แห้งก็บ่แหละคือว่านะ
ไผอยู่เทิง
เหนียวจริง
ไผอยู่เทิงน่ะบ่ มื้อนี้เจ้บ่ได้มานำพี่น้องเอ้ยเงียบเลย
แม่น
ขาดไปผู้หนึ่งน่ะถือว่าคือขาดเป็นสิบโลดนะเนาะ
บ่มีคนเห็นบ่มีคนได้หา
มันบ่ม่วนเนาะ เออ
อ่า
บ่ม่วนเลยเดี๋ยวนี้ฮู้
คันมีเพิ่นมาพอได้หาเนี่ยจักหน่อยนี่
ฮาได้ม่วน จำสิแซ่บพี่น้องแกงเห็ดมื้อนี้น่ะ
ซ้ำซ้ำซ้ำสิแซ่บซ้ำสิหวาน
เรียบร้อย
คู่หวาน <laughs>
ต้องใส่แอบยอมได้อะมั้ง
เฮาเว้าเองนี่แหละ
อืม ใส่หมักพริกลงไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นหมักเผ็ด
อืม
คันบ่ตายเฮ็ดเลยรับรองพี่น้องเอ้ย
อืม
ๆบาดใส่จวด
อุ้ย คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ปรับมาแล้วก็อุ้ย
ๆอื้อหือ
ชอบเผ็ด
จะได้บ่มีผักติ้วเนาะ
แม่น
ๆสมเฮาแล้วมาบ่ได้เก็บมา
ลืมผักลืมนี่
ไปเอาผัก ไปให้ตัวเข้าไป ไปดูเด้อ
ปลาแดกลง
ใช้ปลาแดก ตัวนี้บ่
แม่นได้จ้า
อืม
อ่า
ทำไมปอกปลาแดกมา
ยายเราขายถังเท่าไรปลาแดกนี่
ฮะ
ถังเท่าไร
บ่ฮู้
เพราะว่ามีคนอยากได้เฮือนข้างๆแม่น้องแก้มบุ๋มมาเด้
เพิ่นเพิ่นบ่
เอาจองเอาบ่วงบ่วงมา
เพิ่นบ่ได้ซื้ออะไร
มารอบหน้าซะก่อน หัก
แต่อันนี้
ถือเมื่อกับเปื้อนลังเบิดแล้ว
พอแล้ว
โอ้ยมันบ่ได้
พอแล้วพอแล้ว มันกินเด้
เห็นบ่เมื่อรอบก่อนนี่แสบลังจะจวดโอ้ย
อืม
ขี่รถถือปลาแดง ทางกับเปื้อน
แบบล้างจวดๆคือว่านะ
อ้าวปกติอยู่ก็มีเอาไปใส่ผสมมะขาม
เป็นนัวคือบ่ซื้อถุงใหญ่บ่
แป้งนัวกาจองบ่
กาจอง
เอาแม่เพิ่นไปซื้อ
โอ้
มันเลยมีดบักใหญ่แบบนี้นะ
ไปลากไว้
เฮาแบบบ่เคยกินปลาแดกเออเป็นนัวแบบนี้ มันเม็ดใหญ่แหละเป็นตะย่าง
อืม
ใส่ลงไปหน่อยหนึงพี่น้อง
ที่แต่ปุ่นมันก็เบิดแล้วเนาะเพิ่นก็กินสมดูๆเนาะ
แม่น
พอ จุขึ้นเด้อ
น้องลีกเพิ่นดังเพิ่นก็ใส่ทานพี่น้องเอ้ย
อืม ยายไปอยู่กับซุมเจ้าแล้วเฮ็ดให้สร้างกินน่ะเนาะ
แม่นะ
เจ้าเองแล้วเป็นคนเฮ็ดน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดกินเองแหละ
เออ
เนี่ยมึงหนาเอาเลยเอาไปไหนเด้อ ให้เห็นหมอนำเด้อ
ก็ส่ำนี้แหละเนาะ
ปกติก็ถ้าว่าน่ะก็ เฮาเป็นผู้เฮ็ด
เออ
อืม
ถ้ามื้อใดอันน่ะแม่ เพิ่นเข้าครัวแล้วเฮาก็บ่ได้เฮ็ด
อืม
แต่ละมื้อก็แบบซี้แหละคนบ่ควรเอาแบบซี้แหละ
เด็ดผักนางตู่ แม่น พอบ้านบ่าวตายบ่ได้ดังถ่าน
ดังพื้น
เออ สมสมผักติ้วมื้อนะโทรเก็บ อุ้ยมาแล้ว
เฮ็ดน่ะยังหลายพี่น้องเอ้ย ไว้เพิ่นนึ่งเนาะ
ยังสิก่ออีกพี่น้องแมลง
ป้าไว้เพิ่นน่ะ
อืม
เออ
อยู่อยู่พุ่น
อ๋อพอดีอ้อสองเทื่อเนาะ
อยู่พุ่นเห็นอยู่พุ่นหลายอยู่
เฮ้ยไผตู่คือบ่ไว้เราใส่
อยู่พุ่นยังมีหลายอยู่ บ่บ่เอามาเลย
เฮ็ดนะ ยังมีพอได้อยู่กันไปหานะ ป้าพี่น้อง
อยากกินก้อยบ่ได้ก้อยจักเทื่อ
ก้อยหยัง
ก้อยก้อยเห็ดปวก
เอาว่าเอาหยังก็ได้
ก้อยก็เป็นบ่เฮ็ดปวก
เฮาเราบ่เคยนะเฮ้ย
เป็น
อื
หนึ่งหนึ่งแล้วเฮาก็มาเฮาก็มาไอ้
ม อีหยังก่อนนี่นะ
ติ้ว
เอาผักติ้วคือบ่เอามาใส่
ฮะดิ เอาไม่แม่น
เออ
พี่น้อง
เอา เอาใจว่าอันนี้
ครัวอันแววพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินป้าสามสิบเพชรพี่น้องเอ้ย
สำสิเพชรเลย เฮ้ยแต่ว่าน้ำอยากลายไปว่ะ
บ่หลายดอก
พอดีแหละน้ำเฮ็ดออกเนาะพยามันพอดี
บ่หลายดอกบ่หลายดอก เพราะว่าเพราะว่า ก็สด
แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะชอบแบบนี้ผักสไลด์ใส่น้ำ
หากบ่มีผักสลัด
ผักสลัด
เออแซ่บ
เนาะ
ผักสลัดไปใช้ก็บ่ได้เอา
อืม
เพราะเพราะเฮาเฮาเฮาตั้งใจว่าเฮาสิเอาผักสลัดฮะเฮาเพิ่นบ่ได้ไปเซบัดนี้
อืม
บ่ได้ไปหาหนูเลยเด้
เออ
ว่าช่วงนี้เฮาบ่ค่อยว่างเฮาก็เลย
ไปหาหนูอยู่เซ่แล้วเนาะ
เฮาก็เลยบ่ได้ไป
อืม อืม
บ่เอาเห็ดว่านนี่เฮาก็เห็ดจนค่ำ
อืม
เปื่อยแล้ว
บาดนี้ก็ แล้วแล้วทั้งเทิงเนาะ
แม่น แล้วเรียบร้อย
ยังแต่เทพื้น
ทั้งแต่ทั้งเทพื้นแล้วก็ เอาสังกะสีตีใส่อยู่ได้เนาะ
สาบข้างนอก
แม่นสัตว์ข้างนอกก็หัน
จักยามใดวะติ
เบิ่งตามงบประมาณเราคันว่างบประมาณเราบ่
เออ
คันงบประมาณพ่อกันซื้ออันนี้อยากให้ซื้อบานประตูเลย
มีเราก็บ่ได้อันนั้น เราก็สิใส่บานประตู
เพราะว่าคุมื้อนี่ไว้ใจบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮือนมันเฮือนแคมทางเนาะ
แม่น
แม่น
เพิ่นเฮ็ดก็แบบว่าโจรขโมยอะนะแบบ
โอ้ย
อุ้ย
งัดเฮือนงัดซ่านลังกะซีก็บ่อยู่ดอก
โอ้ยบ่อยู่บ่อยู่
แต่คันมีเงินก็อยากให้ ซื้อในบ้านนั่นแหละใส่
บ่สิทางเว้าขนาดอยู่วัด
แม่น เว้าอะไรติ
อยู่วัดก็ยังบ่เว้น
อุ้ย
เบ้ยพี่น้อง
อยู่วัดก็ยังบ่เว้นตู้บริจาค
ป๊าบักหน้าเฮาแตก
หมุนเลย อุ้ย
งานฮอดเขาไปฮอดชิม โอ้
ผู้
เขาไปฮอดซิม
งัดฮอดซิม
เขาไปหดห้องยาคู
ป๊า
ป้า โธ่
บางแหน่น้องลิงยังว่าเป็นตาย้าน
ปานนี้สิมาใส่อันหยังก็ลังกะสีงัดบาดเดียวแพงแรง
โอ้ยนอนบ่ได้รู้เมื่อหยังอีกอย่างน้องบิวก็เป็นสาวเนาะ
ไปใส่บ่ได้ดอก แม่นแล้วก็
ปั๊บแม่แม่ใหญ่บ่อยู่
แม่ใหญ่เพิ่นก็แม่นแล้วแหละ บ่ตายก็ไปลอง
คันเฮือนดีเพิ่นว่าสิไปจำศอกจำศีลปฏิบัติธรรมเพิ่นมักไปแบบนั้นพี่
แม่น
แม่นเพิ่น
น้องเอ้ย
เพิ่นเพิ่นก็อยากไปแต่ว่า
มักไป
โอ้ย
เออแบบ
คือแนวนี้ก็ไปบ่ได้
เครื่องของลูกหลานนี่
ขนาดกลางค่ำกลางคืนเพิ่นก็ยังย้านเลยเพราะว่านอนอยู่ในตูบเนาะ
แม่น
แม่น
เลือกปูเลือกปลา
แบบว่าอันหยังก็ บานประตูปฏิหยังก็บ่มีมันโล่งเข้าป่าเลย
แม่น
ย้านแค่นั้นได้อดอยู่ไปเพิ่นน่ะอยู่มาเท่าไรปีแล้วก็ย้าน
บ่มีหม้องอยู่เฮ็ดได้ซะ
แม่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นดีใจแย่งเศร้าแย่งแรงอยู่เฮือนเพิ่นนี่ถ้ามันมีบานประตูใส่แห่งคัก
นอนจนบ่หลับ นอนจนบ่หลับพี่น้องเอ้ยแยง
อืม แม่น
เพิ่นดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ ไปตึกสะดุ้งแล้วเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้บ่มาบ่เห็นเพิ่นซ้ำมื้อนี้
บ่ติเพิ่นแหละภูมิใจนำเพิ่น
พี่น้องพี่น้องก็อดคิดฮอดเพิ่นเลยมื้อนี้เนาะ <laughs> คิดฮอดเพิ่นนั่นแบบว่ามาก็บ่เห็นเพิ่นซ้ำเพิ่นไปตึกสะดุ้ง
แม่น
บ่ว่าสิยันค่ำพุ่นแหละจังสิมาเนาะ
ขำแน่ๆ
ปกติก็ค่ำเนาะ
ค่ำจักหน่อยแล้วก็มา
อืม
เพราะว่าถ้า
คันเฮายังบ่เมื่อก็รอเบิ่งปลาเพิ่นก่อนเนาะ <laughs> บ่แม่นว่ารอเอาได้พี่
แม่
บ่เป็นหยังอยากเห็นอืมเพิ่นคือไปไกล
น้องเอ้ยอยากเห็นว่าได้น้อยหรือได้หลายส่ำใด
มา
ย่างไปได้พี่น้อง
มาเฉลยกันว่าสิได้หรือสิบ่ได้
ไปเป็นกิโลปลายเฮาอ่ะ
ป๊าบ่ได้เว้าได้กิโลปลายเฮ้ย
อืมว่าไกลๆว่าไกลๆเพิ่นไปน่ะ
สองสามโลพู้นใด
บ่แม่นว่าแถวนี้คันแถวนี้น่ะสินำลงไปเบิ่งอยู่ ถ้าเพิ่นหาเฮ็ดก็ถ่ายโลด
ฮะ อืม
อันเพิ่นประกาศจังเนาะอยู่ในวัดน่ะเนาะ
ประกาศคนเสียชีวิตใช่บ่
มี มีคนติดโควิดบ่ซั่น
บ่บ่
ชิมมันก็
มาชิมอีกก่อนพี่น้อง
ใส่น้ำลายแล้วหมักหมักสดน้ำเพิ่นน่ะ
แม่น ถ้าแกงใส่นิดเดียวเราบ่มักพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบขัวหนูหรือว่าอิหยังนี่เราสิใส่น้ำน้อยเดียว
บ่
แม่น
อืม
จางไปหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือก็ได้
ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกเกลือบ่ต้องใส่
แดกมา
ใส่ปลาแดกอย่างเดียวเฮ็ดกินน่ะ
เออเอาบ่วงอะไรมาเออดีดีดี
ใส่ปลาแดกน่ะแซ่บนัว
เฮาว่าแล้วคันใส่ตอนปลาแดกลงไปน่ะสิคัก
พอปลาแดกถ้าแม่เค็มเราก็เลยบ่ให้ใส่หลายพี่น้องเอ้ย
ตามแม่น้องแก้มบุ๋มว่า แม่น
ใส่ก่อนให้
อ่า
อุ่นจ้า
ครูวันเวล
แต่จะคือบ่โซสิมือ
เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
โน่ น้องเต่าสบายดีป่ะลูกน้องไม่เต่า
สบายดีปะลุง
อืม น้องเต่ามันเป็นลูกของ
ฝีมือบ่ดีเลยบ่กล้าโซ
น้าบ่าวเขาเองพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะ
ไอ้ตาเห็นผู้แซ่บ
ว้า แต่เก่าจะกินซีมือข่อยให้เลยนะ
อืม
ก็สิหลายเนาะเราอยากไปหา อะไร
อืมพอได้กิน
ในกระชามฮะ
นี่น้ำตาล
แกงหน่อไม้บ่
น้องเต่าเพิ่นก็อยากไปหาเห็ดนำ อัน ปาสนีนำพี่น้องเอ้ย
ปอมันออกแต่เฮิงแล้วคันไปก็
แน่
ก็ย้านมันบ่ได้
เต่าแม่เพิ่นก็ปวดอยากไปอยู่เพิ่นว่า
เฮาก็ยังบ่มั่นใจย้านบ่ได้เนาะน้อย ย้านบ่ได้เนาะ
เบิ่งหวาน <laughs> เอาซิมึงดู
แกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ด
ต่ำๆเลย แกงเห็ดผู
เออแซ่บไหม
เสียงสนั่นคือเสียงเห็ดเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเสียงดังจนหูอยากแตกพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเห็ดไปสร้างอยู่ในเฮือน
เป็นสีปูนสีปูน
อื
สีสอดแหย่เล็ก
ม พี่น้องคลิปนี้ก็สมาพักควรเด้อเฮาก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนาดเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปเนาะสบายดี
บวงเลย สบายดี บวง